สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แรกนะคะ ใส่น้ำมันก่อนเลย น้ำมันเจนจะใส่ไม่เยอะนะคะ เจนจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เอาเอาอีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ ใส่อีกสักช้อนหนึ่ง โอเค สองช้อนโต๊ะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ทีนี้นะคะจะมีเหมือน คลิปของเจนที่ผัดกระดูกหมูสมุนไพรเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่มมาก็คือจะมีกะปิค่ะ กะปิคือ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเค็ม เดี๋ยวเจนจะเอากะปิมาให้ดูนะคะ เป็นกะปิตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ หาซื้อได้ตามตลาดนัดเลย อร่อยมาก นี่อร่อยค่ะ ทำอะไรก็อร่อย ใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลย เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟเบาๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้คั่วสมุนไพรของเราให้หอม นี่โอ้ย หอม หอมสมุนไพรค่ะ ทานเข้าไปคือมื้อนี้เราได้สมุนไพรเต็มๆ เจนจะเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมัน เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป อาศัยที่ว่าเราเปิดไฟเบาเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่ไหม้ คั่วไปเลยค่ะ คั่วให้เหลืองนะคะ พอเหลืองสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งลงไป ให้เขาแบบ ตลบความหอมขึ้นมาของสมุนไพรอะค่ะ ให้เขาตลบขึ้นมา จะได้ความเหลืองประมาณนี้นะคะ กลิ่นกะปิกลิ่นสมุนไพรก็จะหอมตบจมูกเลยค่ะ แบบตลบอบอวนเลยอะ หอมมาก หอมมากค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สมุนไพรที่เราทำ สวย กุ้งที่เจนเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ กุ้ง นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งของเรา แล้วก็เดี๋ยวเจนจะปรุงรส เพราะว่าเจนจะยังไม่คั่วมากนะคะ เจนจะปรุงรสก่อน ใส่รสดีค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆปรุง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม เค็มนี่คือเสียดายของเลย ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่นิดนึง ก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราก็ใส่ไม่เยอะนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็ คั่วเลยค่ะ เจนจะปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝาเพื่อว่าให้เนื้อเขาเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงค่ะว่าสีสันคือจะเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนจะชิมนะคะ ลองชิมดูค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะ ชิม อืม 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 อร่อย ขอเติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ นิดเดียวพอ เพราะว่า ส่วนตัวนะคะ จะเป็นคนที่ไม่ชอบเติมน้ำตาลในอาหาร ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆ เพราะรู้สึกว่าอยากได้ความหวานแบบ หวานของตัวของ วัสดุ เอ้ย ไม่ใช่วัสดุ <laughs> เอ่อ วัตถุดิบค่ะ วัสดุนี่คือเราเพิ่งสร้างบ้านแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เราทำกับข้าว ก็คืออยากได้ความหวานของวัตถุดิบที่เราเตรียมมา เพราะว่าวัตถุดิบเนี้ยเขามีความหวานธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า ไม่อยากที่จะเติมอะไรมากค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากได้แบบอะไรที่แบบเพียวๆไปเลยธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิม อืม โอเคเลยเพื่อนๆค่ะ อืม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 พอพอค่ะ พอเติมน้ำตาลคือ ไม่เติมมากนะคะ เพราะว่าถ้าเติมมากเดี๋ยวเกิดออกออกรสชาติหวานนี่คือจบเลย โอ้โห อร่อยอะ ที่เจนใส่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาคือนิดนึงนะคะ รสดี รสหมูนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ อย่าใส่เยอะ เพราะว่าใส่เยอะเดี๋ยวรสชาติมันจะตีกันแล้ว มันจะเค็มไป มันจะหวานไปอย่างเงี้ย แล้วเราจะแก้ยาก อีกอย่างหนึ่งถ้าเราอะเติมน้อยๆ แล้วเราปรุงทีหลังได้ค่ะ แล้วอย่างนึงคือ มีความรู้สึกว่า กะปิอะเขาจะมีความหอม ความเค็ม ความนัวของเขาอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันพอดีแล้วค่ะ เวลาที่เรามานำมาปรุงอาหารนะ อันนี้คือแบบ ความความคิดส่วนตัวนะคะ นี่ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ใบมะกรูด ใส่ไปเลย เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะดูแห้งไป เติมน้ำนิดนึง ใส่สักช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะ ช้อนนิดๆค่ะ ช้อนนิดนึงค่ะ โอ้โห น่าทานมาก น่าทานมาก สูตรปัง ปังค่ะ ปังบรังปังเป้ นี่ น่าทานมากค่ะ น่าทานสุดยอดไปเลย นี่นะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ทำได้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานกัน ค่ะ ตักใส่จานเลย น่าทานมาก โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดปังค่ะ ปังบาลังปังเป้ สุดปัง ปัง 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 ปังเป้ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ ไม่อยากโชว์ ไม่อยากโชว์ โชว์หน่อยละกัน เสน่ห์ไปจังกวักค่ะ ไปจังหวะ ไปจังหวะค่ะ เสน่ห์ไปจังหวะ จังหวะ อ้าว ไม่ใช่จังหวะ อุ้ยน่าทานมาก น่าทานมาก โอ้โห กับข้าวสวยร้อนๆนี่คือสุดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หืม ทานได้หลายมื้อเลยเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย สุดยอด นี่นะคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเจนจะชิมให้เพื่อนดูนะ นี่ เอาพริกด้วย อืม เอาพริกด้วย ชิม อืม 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 อร่อยนะ อืม ใส่ข้าวดูก่อน เดี๋ยวใส่ข้าวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเจนจะทานคู่กับข้าวนะคะ ลองดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราชิมไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ ใส่ข้าวไปเลยค่ะ โปะไปเลย นี่ จังหวะนี้ละ จังหวะนี้แล้วเราจริงจังกับการทานเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย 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 ทานเลย อืม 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 ได้ความนุ่ม ความเด้ง ความหนึบของกุ้งด้วย อืม อืม กลิ่นสมุนไพรหอมค่ะ อืม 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 โอเคเลยอะ อืม อืม เจนขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ Enjoy Eating กันนะ กันนะคะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy Happy Enjoy Eating นะคะ